มึงเกิดนาโจโชคนขับบัตรโชว์มือโชว์เคอมือกราว
คนละคนคนละคนคนละคน
ลูก คือจังสี่ดอกลูก
จังไหนแม่
งานแม่กันผู้ใดตีกันใส่หมอลำเสีย300,000 เสีย300,000
300,000
โดยตรง
มึงไหนยินบ้าง มึงไหนยินบ้างมีหูบ้าง
<laughs>
ขากันในงานเสีย300,000เสียพวงใส่ไปหาใช่กับเจ้าทุกหา
เศร้าอย่าขากัน
คนหลายๆจะมาตีหนาลูกหนาเมียสนามประชาชนสิ
ตีกันแล้วบอก
เย็นใจกู
ตีกันแล้วบอก
เอาละ
สงสัย
แม่พ่อ มึงยังพอจะพอมันนั่น
คนเยอะ ซื้อบัตรอะไรพูดถึงคนเยอะเขาเราซื้อใช่ไหม เขาเราซื้อใช่ไหม
ตรง
เยอะแล้วบอกเดี๋ยวไปจอบก่อนเดี๋ยวพี่ไปจอบแป๊บนึง
หมอลำ แม่ก็บ่ได้จ้างพระเทศเสียง
พ่อเป็นพระ หมอลำผู้หญิง
ผู้หญิงจะหัวหลุดแก่ เสียสินแล้วบัดนี้
ไอ้ปอบนั่นหลงงอยู่บน เออ นั่ง นั่งลูกค่ะแม่ คนขากันลูก
เออ
เออ พวกเกิด ลูก
จอยจอยลงเป็ดน้ำหากินตั้งแต่หอยเด่นทั้งน้อยฟังแขกเป่าคุยลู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 
หัวกับเมียตัวขากันที่หากินหัวมึงเนี่ย
หัวกับเมีย
คืนที่ก่อนที่ไหนกัน
หัวกับเมียเขาขากันหมอลำเลิกแล้ว
สายเขาขืนกันผู้ใจ
หมอลำเลิก
มึงนี่โจรกระโจนสิ
ไม่บ้าจริงเลย
หาเขาขืนผู้เฒ่าเนี่ยอย่างนี้ ยักษ์เขาขืนมากเนี่ยมึงหนีมึงตายมึงหนีมึงตาย
เขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว
มาเขาขืนกูนี่
โอ้ยเขาขืน
ยา
จะเรียกมาทางพี่
ว่าไอ้ก่อนนั้นโบราณ
ยังก็เป็นคิ้ว